สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Nid Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะว่า เวลาที่เราจะพูดนะคะว่าราคาของชิ้นไหนเนี่ยมันแพงจริง ๆนะคะ เราจะพูดได้ว่ายังไงบ้างค่ะ เวลาที่เราจะพูดถึงของที่แพงนะคะ เราจะสามารถพูดคำว่าแพงเป็นภาษาจีนได้ว่า贵贵และสำหรับประโยคง่ายๆที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถพูดตามไปด้วยได้นะคะ นั่นก็คือ这件衣服很贵这件衣服很贵这件衣服ก็คือเสื้อผ้าชิ้นนี้นะคะ很แปลว่ามากและ贵ก็คือแพงนั่นเองค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ这件衣服很贵เสื้อผ้าชิ้นนี้แพงมากนั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。